สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับใครหลายคนที่ไม่รู้ว่าการคัดลอกลิงก์ ไลน์ โอ เอ กับ บันทึก คิว อาร์ Code ใน ไลน์ โอ เอ นั้นทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเมื่อเราโหลด ไลน์ โอ เอ มาแล้วนะคะ ก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะเขียวๆขวามือนะคะ ไลน์ โอ เอ ที่เป็นตัว L สีเขียวนะ แล้วกดเข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ นะคะ ก็รูปหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราถ้าเกิดเรากดเข้าไปที่ตรงชื่อเนี่ย มันก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของเราตรงนี้นะคะ ถ้าเราตั้งตรงนี้ชื่อเราเรียบร้อยเราตั้งว่าอะไรก็ตั้งไปเนาะ ส่วนอันอันที่สองที่เป็นรูปปากกาจากลองลงมาจากรูปเนี่ย ก็เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำอันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะว่าเราทำเกี่ยวกับอะไร อันนี้ก็มาอัดคลิปให้ดูก่อนว่าการทำ คิว อาร์ Code นั้น บันทึก คิว อาร์ Code การสร้างลิงก์นั้นทำยังไงย้อนกลับก่อนนะคะ ย้อนกลับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมีรูปคนสองคนสองคนใช่ไหมคะ เรากดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่นะคะ เป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ กดเข้าไปปุ๊บค่ะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็อันแรกก็คือโฆษณาในร้าน ก็คือจะทำอ่าอ่านว่าทำโปสเตอร์นะคะทำโปสเตอร์ แล้วก็รองลงมาก็คือการโปรโมทออนไลน์นี่คือการแชร์ลิงก์ ก็คือการทำลิงก์นะคะ สร้างลิงก์นะคะ อันแรกคือสร้าง คิว อาร์ Code อันที่สองถัดมาคือสร้างลิงก์นะคะ อันล่างสร้างปุ่มนะอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะเอา คิว อาร์ Code เรื่องของ คิว อาร์ Code เนี่ยเราจะเอาไปเป็นการสแกนนะคะ แล้วก็หรือจะไปติดตามรูปต่างๆ เพื่อการเอาโทรศัพท์สแกนง่ายๆเลย กดเข้าไปที่คำว่าสร้าง คิว อาร์ Code นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปที่คำว่าสร้าง คิว อาร์ Code หน้ามันก็จะออกมาแบบนี้ แล้วจะมีแถบสีเขียวๆข้างล่างเห็นไหมคะ ที่เขียนว่าบันทึก คิว อาร์ Code กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปที่บันทึก คิว อาร์ Code เมื่อเรากดเข้าไปที่บันทึก คิว อาร์ Code เสร็จแล้วก็ย้อนกลับ ทีนี้พอเราได้ คิว อาร์ Code แล้วเราตรงข้างๆคำว่าสร้าง คิว อาร์ Code จะเป็นคำว่าสร้างลิงก์ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่คำว่าสร้างลิงก์ แล้วก็ก็จะเป็นหน้านี้ แล้วก็มันจะมีแถบสีเขียวข้างล่างนะ เห็นไหมคำว่าคัดลอกลิงก์ ก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ อันนี้คือการคัดลอกลิงก์นะ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอ่า Q อ่าอะไรนะสร้าง Q คิว อาร์ Code อยู่ในอัลบั้มแกลเลอรี่เราหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะ ย้อนกลับก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะคะก็คือ คิว อาร์ Code ที่เราจะเอาไปติดตามรูปต่างๆ ที่เอาโทรศัพท์สแกนก็สามารถแอดไลน์ได้เลย อันนี้คือ คิว อาร์ Code เนาะ เสร็จแล้วย้อนกลับก็จะลองไปส่งลิงก์กันดู ลิงก์ที่เราบันทึกไว้เมื่อสักกี้นี้นี่นี่นี่อ่ะ กดวาง นี่จ้า อันนี้เข้าไปค่ะ ก็จะเป็นลิงก์นะคะ ลิงก์ก็จะคือลิงก์ก็คือสำหรับการ อ่าเราก็สามารถที่จะไม่ต้องสแกน ลิงก์ก็คือการที่เราเอามือกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วมันก็แอดไลน์เราทันทีนะคะ ส่วน คิว อาร์ Code ก็ไปติดตามต่างๆ แล้วเอาโทรศัพท์สแกนก็เข้าเป็นเพื่อนกับเราทันทีนี้เนาะ นี่กดเข้าไปได้เลย เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะของเรา เรียบร้อยนะคะ ก็ ประมาณนี้แต่ว่า ไลน์ โอ เอ เนี่ย เราจะต้องเข้าไปตั้งข้อความตอบรับอัตโนมัติให้เราก่อนเผื่อบางทีเราขับลงขับรถไม่ว่างช่วงเวลานั้นนะคะ แนะนำตัวเป็นข้อความตอบรับอัตโนมัติ เป็นข้อความต้อนรับอัตโนมัติลองไปดูนะคะ ตรงที่เดี๋ยวเอาไว้จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะคะ โอเคจ้า